นอกเหนือจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปติดตามนะคะสกู๊ปค่ะ ประจำรายการประชาชนข่าวเย็นกันนะคะไปติดตามเรื่องราวของน้องเกรียงไกรเลื่อนไธสงค่ะ
ครับ
ซึ่งเสียชีวิตที่ซอยงามดุพรีนะคะบ่อนไก่ แล้วก็ก่อนหน้านี้น้องเบิร์ตนะคะ หรือน้องมานัทแสนประเสริฐศรีค่ะ เป็นคนเข้าไปช่วยเหลือชีวิตของน้องเกรียงไกรท้ายที่สุดก็โดนยิงเช่นกันเดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องราวชีวิตของน้องเกรียงไกรเลื่อนไธสงกันค่ะ
เชิญรับชมครับ
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม บริเวณถนนพระรามสี่ย่านบ่อนไก่ถูกปกคลุมไปด้วยควันจากการเผายางรถยนต์ โดยการพวยพุ่งอยู่เหนืออากาศของกลุ่มควันเหล่านี้ มวลชนคนเสื้อแดงที่เดินทางมาเรียกร้องประชาธิปไตยบริเวณดังกล่าว ได้ใช้เป็นที่พรางตัวจากการถูกซุ่มยิงของเจ้าหน้าที่ทหาร เวลาประมาณ หกโมงเย็นหลังจากที่นายเกรียงไกรเลื่อมไธสงเดินทางกลับจากงานประจำ ก็ได้ทราบข่าวว่าพี่น้องเสื้อแดงของเราถูกยิงเสียชีวิต จึงเดินทางไปสมทบ หวังจะช่วยเหลือพยาบาลคนเจ็บแล้วนำตัวส่งโรงพยาบาล แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นเหยื่อกระสุนเสียเอง ขณะที่นายอรุณศักดิ์เลื่อมไธสงพี่ชายของนายเกรียงไกรบอกกับเราว่าตัวเขาเองทราบมาตลอดเรื่องที่น้องชายไปเข้าร่วมชุมนุมแต่ไม่เคยคาดคิดว่าจะต้องมาจบชีวิตลง
วันที่เกิดเหตุคือปกติก่อนก่อนหน้าที่เขายังไม่เสียชีวิตนะนะ เขาจะไปทุกวัน แต่ว่าเขาจะโกหกแฟนเขาบอกว่าเออโกหกว่าไปขับแท็กซี่บ้าง โกหกว่าไป ทำที่ที่งานที่บริษัทอ่ะเขามีโอทำ ก็คือทำโอล่วงเวลา แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ทำอะไรนะแท็กซี่ก็ไม่ได้ขับเขาก็อยู่ในแนวร่วม ตอนที่เสแดงยังไม่เสีย
อือฮึ
ก็ได้ข่าวแว่วๆมาว่าเขาไปเป็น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 อาสากาดกาดเขาด้วยในช่วงเวลานั้น
ค่ะ
ครับ ก็พอหลังจากที่ ช่วง สี่สี่สี่แยกราชประสงค์อะมันยังไม่เดือดเขาก็อยู่ตรงนั้นก็คุกคีอยู่กับแนวร่วมที่ที่เขาต่อสู้ด้วยกันทุกคน บางคนเขาเคยรู้จักรู้รู้จักหน้าค่าตากันไปเจอกันที่งานศพเขาก็คิดว่าเอาน้องคนนี้นี่เองที่เขาเสียชีวิต พอวันที่เกิดเหตุคือวันที่สิบสิบสี่ สิบสี่เนี่ยก็คือวันนั้นเขาเขาเลิกงาน เอ่อเลิกงานที่บริษัทประมาณห้าโมง พอห้าโมงปั๊บเขาก็เลยบอกว่า เอ่อพี่พี่พี่คนหนึ่งอะที่ที่ทำงานด้วยกันเป็นเป็นเป็นเพื่อนร่วมงานเขาบอกว่าวันนี้เราต้องไปช่วยเขานะเพราะว่าที่ตรงพระรามสี่มันเดือดมากแล้วก็ต้องการแนวร่วมเข้าไปช่วย แล้วปกติเขาไปไปทุกวันอยู่แล้ว พอพอหลังจากเลิกงานเขาก็ออกมากับเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์ทำจิวเวลรี่ทำเครื่องประดับ
เขาทำงานอะไรคะพี่ ค่ะ
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาออกมาตรงหน้าปากซอยงามรูพี ซึ่งมันอยู่ใกล้ๆกับบริษัทเขาก็ พอขี่มาได้สักพักนึงเขาเลยจอดมอเตอร์ไซค์ไว้ ตรงกลางๆซอยแล้วก็เดินมาใช้ใช้การใช้การเดินเท้ามามาเพื่อจะเข้าไปอยู่ในในแนวร่วมเพื่อที่จะช่วยคนเสื้อแดงด้วยกัน แต่ช่วงระหว่างที่เขาออกมาน่ะ น้องชายเขาใส่เสื้อ เสื้อแจ็คเก็ตขับมอเตอร์ไซค์นะปกติเขาจะเวลาเลิกงานก็จะกลับบ้านใส่เสื้อแจ็คเก็ตแจ็คเก็ตอาจจะเป็นสีสีกรมคล้ายๆจะดำๆหน่อยช่วงเวลาห้าโมงหกโมงตอนนั้นเนี่ย มันมืดแล้วมัน มันเริ่มโพเพแล้วก็แสงสว่างเริ่มไม่มีอะไรก็ซอยเราจะเป็นซอยซอยไม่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 ใหญ่มากบาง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 พื้นที่บาง บางช่วงอ่ะจะไม่มีแสงสว่าง ทีนี้เขาเดินออกมา ไอ้ช่วงที่ทหารเขาบอกว่าชายชุดดำอะไรเนี่ย เขาอาจจะเข้าใจอย่างนั้นหรือเปล่า พอโดนพอเขาเดินออกมาศพแรกที่โดนยิงอะนะไม่ใช่น้องชายนะ แต่ว่าเป็นอีกคนนึงใส่เสื้อแขนยาวเหมือนกัน แต่เป็นเป็นนปช ที่เขาอยู่ในแนวร่วมด้วยกัน แต่ว่าน้องชายไม่รู้จักผู้ชายที่เขาเสียชีวิตคนแรกที่โดนยิงเขาไม่รู้จักกันมาก่อนพอหลังจากเขาโดนยิงปั๊บ น้องเขาก็เลยพยายามที่จะเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปช่วยศพที่นอนอยู่ แต่มันยังมีบังเกอร์พวกเสื้อแดงเขาบอกว่าอย่าออกมาเพราะว่าถ้าออกมาก็คือหมายความว่าจะต้องโดนแน่ๆ แต่ว่าด้วยด้วยด้วยความที่แบบว่าน้องก็คืออย่างที่พูดอ่ะ ใช่ก็เลยเดินเดินเพื่อจะไปช่วยคนคนนั้นพอเดินออกมาปั๊บก็โดนยิงเขาโดนยิงสองนัดนะ นัดแรกโดนที่ขา แต่ว่าผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ว่ามาเป็นยังไงมั่งแต่ว่าพอโดนที่ขาปั๊บก็นัดที่สองมาก็โดนที่ ที่เขาเรียกลิ้นปี่
นาทีแรกที่น้องชายถูกยิงนายอรุณศักดิ์มั่นใจเหลือเกินว่าต้องเป็นฝีมือของทหารซึ่งรู้ทันทีว่าไม่น่าจะมีชีวิตรอดกลับมาได้จากการที่หลายฝ่ายออกมาโจมตีว่าเป็นฝีมือของคนเสื้อแดงฆ่ากันเองหรือชายชุดดำซุ่มยิงตามข่าวที่เสนอออกไปนั้นเขากลับมองเป็นเรื่องสร้างนิทานหลอกเด็กน้อย
แฟนเขาบอกว่า น้องชายถูกโดนยิงห้าสิบห้าสิบก็คือ พอพอรู้แค่ว่าน้องชายถูกโดนยิงแล้วก็รู้สึกแล้วว่า เขาไม่รอดอะนะพอพอรู้อย่างเดียวว่า ทหารเขายิงอะ คือ เขาเอาคนเอาคนแม่นปืนมายิงเลย คือเหมือนกับว่า เป้าหมายก็คือฆ่าเราโดยตรงอะ มันไม่มีเหตุผลอย่างอื่นเลย ไอ้ที่ว่าใช้กระสุนปลอมแล้วยิงจากช่วงอ่า ช่วงเอวลงลงลงไปมันไม่ใช่ ที่โดนหมดนะมีหัวมั่งก็ จุดสำคัญโดนหมด แล้วแล้วถ้าคนบ้านนอกธรรมดาอย่างเราเนี่ยใครจะไปแม่นขนาดนั้นถูกไหมฮะ เพราะเราไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ผ่านการฝึกไม่ได้ผ่านการใช้อาวุธมา ถ้าถามว่าแล้วใครถ้าไม่ใช่ทหารยิงแล้วเป็นใคร ชาวนาอย่างเราเนี่ยนะคนเสื้อแดงส่วนมากเด็กต่างจังหวัดคนบ้านนอกทั้งนั้นนะที่เขาเข้ามาสู้เนี่ย มันไม่มีใครหรอกที่จะแม่นปืนขนาดนั้นถ้าไม่ใช่ทหาร ถ้าถามว่าไม่ใช่ทหารยิงแล้วใครยิง ชายชุดดำแล้วสองปีที่ผ่านมาประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลยชายชุดดำมีแค่ว่าสร้าง เขาเรียกว่า สร้างนวนิยายขึ้นมาหรือสร้างอะไรก็แล้วแต่ที่เขาพูดเลยนะบอกว่า เอ่อเป็นเป็นชายชุดดำฆ่ากันเองหรือเสื้อแดงอย่างงี้มันเป็นไปไม่ได้อะอันนี้ผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อเลย เพราะว่าผมก็อยู่ในแนวร่วมเหมือนกันผมไม่เชื่อว่าจะเป็นคนเสื้อแดงยิงเองหรือว่าชายชุดดำมายิงคนมายิงคนเสื้อแดงเป็นไปไม่ได้ครับ
การจากไปของน้องชายสร้างความสะเทือนใจให้คนทั้งครอบครัวรวมถึงตัวเขาเองด้วย เนื่องจากที่บ้านมีทายาทแค่สองคน คือตัวเขากับน้องชาย ไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น แต่เมื่อมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว ก็ต้องเดินหน้าต่อไปยอมรับความจริงถึงการสูญเสียครั้งนี้ สิ่งหนึ่งที่เขาตั้งใจจะทำต่อจากนี้ไป คือการทำความจริงให้ปรากฏ กระชากหน้ากากผู้สั่งฆ่าประชาชนให้ออกมารับโทษตามกระบวนการของกฎหมาย
เสียใจครับ มากๆคือพ่อแม่เขาพูดไม่ออกหรอก เพราะว่าเขามีลูกชายแค่สองคนมีผมกับน้องพอน้องก็เสียก็เหลือแค่ผมคนเดียว ถ้าถามว่าเขาพูดว่าไงมั่งคือความรู้สึกเขาผมว่า ไม่มีพ่อแม่คนไหนหรอกที่ โอ้โหลูกตายทั้งคนเนี่ยแล้วอย่างหนึ่งน้องชายเขายังอายุยังน้อยด้วยเขามาเสีย เขาก็คือเขาเขาจากไปอย่างแบบ มันยังไม่สมควรอะสมควรแก่เวลาเขาอะนะแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคือเรื่องจริงนะ มันไม่ใช่แบบว่าเป็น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 แค่เรื่องสร้างภาพขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอยู่อยู่กับความเป็นจริงต่อไป พูดไม่ออก เพราะว่าเราไม่เคยคิดไงว่า ความโชคร้ายเนี่ยมันจะเข้ามาในครอบครัวเลื่อนไธสง เราไม่เคยคิดมาก่อนนะแต่เรารู้แค่ว่า เอ่อ เรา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 ไปอยู่ในแนวร่วมเนี่ยบางคนก็ถามนะว่าได้อะไร แต่ผมไม่ได้ไม่ได้บอกนะว่าได้เลยไม่ได้ผมแค่ว่าผมไม่ได้อะไรหรอกในการต่อสู้แต่ว่าผมได้ทำในสิ่งที่ผมทำเนี่ยคือความภูมิใจของผมที่ได้ทำ แล้วน้องชายผมคิดว่าน้องชายผมเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน คือถามว่าได้อะไรกับการต่อสู้ไม่มีหรอกแต่เราภูมิใจไงได้ทำเพื่อส่วนรวม ได้ทำเพื่อว่าความถูกต้องจริงๆถึงแม้ถึงแม้มันจะแลกด้วยชีวิตถึงแม้เราจะด้วยเลือดเนื้อด้วยจิตวิญญาณ ก่อนที่เราจะเข้ามาเนี่ย เราก็เคยพูดกับตัวเองว่า ชีวิตและอิสรภาพเนี่ยเรายกให้การต่อสู้ไปหมดแล้ว เพราะเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่เราจะต้องกลัวอีกไม่มีอะไรที่เราจะต้องแบบว่าไปกังวลว่าอ่ะถ้าเกิดเราจะต้องตายนะ ก็สมเกียรติแล้วที่เราจะถ้าถ้าเราจะต้องเป็นอย่างนั้น แต่มันคือความภาคภูมิใจแล้วถามว่าเสียใจไหม มันมัน จากเหตุการณ์ที่น้องชายโดนยิงจนถึงวันนี้นะ ความรู้สึกมันยังไม่เปลี่ยนเลย แต่ว่า มันมันไม่สามารถทำให้เรา เอ่อถ้าเราเสียใจไปอะไรมากมายมันไม่ทำอะไรอะไรให้เราดีขึ้นแต่อยู่ที่ว่าเอาละในเมื่อน้องเขาจากไป เขาได้ทำหน้าที่อย่างอย่างชายชาติทหารที่เขาเป็นแล้วนะ คนเราที่อยู่ก็คือเราจะต้องทำยังไงมั่ง ให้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  คดีของน้องชายเนี่ยมันกระจ่างขึ้นว่า ใครเป็นคนฆ่าแล้วก็ใครเป็นคนคนยิงเขา หน้าที่ของผมก็คือสองปีที่ผ่านมาหลังจากที่น้องเขาเสียมาผมได้ต่อสู้ให้กับน้องมาตลอด ผมก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าถ้าเราจะต้องเจออีกเหมือนเขาเนี่ยเราก็พร้อมนะ พร้อมที่จะเป็นอย่างนั้นแต่ขอให้ว่าให้มันให้บ้านนี้เมืองนี้มัน มันได้ได้ใช้คำว่าประชาธิปไตยจริงๆ
สุดท้ายนี้นายอรุณศักดิ์ฝากถึงผู้ที่เกี่ยวข้องกับการทำคดี เก้าสิบแปด ศพ อยากให้ทำความจริงให้ปรากฏชัดเจนมากกว่านี้ และสำหรับผู้ที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ชุมนุมเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เขาขอยกย่องและนับถือเป็นความภาคภูมิใจในความเสียสละของวีรชนคนกล้าทุกคน เขาพร้อมที่จะสานต่อเจตนารมณ์เรียกร้องประชาธิปไตยกับคนเสื้อแดงสืบต่อไป
คือผมอยากฝากให้กับ รัฐบาลนะพรรคเพื่อไทยที่เขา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 ดูแลเรื่องตรงนี้อยู่ผมอยากจะฝากไปถึงท่าน รัฐมนตรีมหาดไทย ท่านเฉลิมด้วยว่า คดีที่เก้าสิบแปดศพที่เขากำลังทำอยู่เนี่ย คือผมอยากให้มันมัน มันชัดเจนมากกว่านี้แล้วก็คนที่เขาสั่งยิงสั่งฆ่าเนี่ยต้องมารับกรรมอย่างที่เขาก่อไว้ แล้วก็คืออยากจะฝากถึงวีรชนที่เขาได้ล่วงลับไปแล้วนะอยากให้เขาได้รู้เถิดว่า พวกคุณที่ทำทำวีรกรรมไว้ในการต่อสู้ครั้งที่ผ่านมาพวกเราคนอยู่ข้างหลังเราภูมิใจนะ ถึงแม้เราไม่ได้อยู่ในตรงนั้นแต่เราภูมิใจแต่เราก็พร้อมที่จะสานต่อนโยบายที่พวกคุณตั้งใจไว้ให้มันสำเร็จ ไม่ว่าจะแลกอะไรก็ตามต่อจากนี้ไปเราจะทำ
ธรรมนูญแน่นอุดรถ่ายภาพ ก๊อฟกันปีนัสถิรกุล รายงาน